She Said สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามบางปะกงริเวอร์ไซด์และสำหรับธีมเนี่ยก็ได้รับโจทย์มาจากทางทีมงานว่า ให้พูดเกี่ยวกับคำว่า balance point ตอนแรกก็ งงเล็กน้อย เอ๊ะในกอล์ฟนี่มัน balance point นี่มันหมายถึงอะไรกันนะเอ๊ะตามจุดสมดุลต่างๆ ในก้านไม้กอล์ฟหรือเปล่า แต่ว่านั่นไม่ใช่ทางที่อุ๋ยถนัดนะเรื่องของ equipment นี่ต้องปล่อยให้โปรเจโปรวินจัดการนะคะสำหรับอุ๋ยเนี่ยถ้าพูดถึง balance point เนี่ยจะหมายถึงจุด สมดุลต่างๆ ในร่างกายของเราที่เราจะต้องรู้สึกว่าเวลาสวิงเนี่ยมันมั่นคงนะมันสมดุลนะ เพราะฉะนั้นสำหรับอุ๋ยเนี่ย balance points ที่มี S ด้วยนะแสดงว่ามีจุด balance อยู่หลาย ๆ จุดเนี่ย ก็หมายถึง จุดต่างๆ ในร่างกายที่เรารู้สึกว่านั่นเป็นจุดที่เราสามารถยึดเอาเป็นหลักระหว่างที่เรากำลังเคลื่อนไหววงสวิงทั้งขึ้นและลงได้นะคะเพราะฉะนั้น balance points ในร่างกายของเราเนี่ยระหว่างที่เรากำลังสวิงกอล์ฟเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะคะเวลาอุ๋ยสวิงอุ๋ยจะรู้สึกว่าโอเคก่อนเริ่มเลยเนี่ยรู้สึกว่า มีทั้งหมด 4 จุดนะคะแน่นอนอย่าง 2 จุดแรกคือเท้า 2 ข้างซ้ายและขวานะคะนี่คือ 2 จุดแรกสำหรับ balance point ในวงสวิงจุดที่ 3 คือ สะดือเพราะสะดือนี่ก็ถือเป็นจุดกึ่งกลางของลำตัวนะคะซึ่งเรามีข้างล่างแล้วเรามีตรงกลางแล้วเพราะฉะนั้นจุดที่ 4 อุ๋ยให้ตรงคางค่ะเพราะว่าตรงคางก็เสมือนเป็นจุดศูนย์ถ่วงของ ร่างกายด้านบนของเรานะคะเพราะฉะนั้นทั้ง 4 จุดเนี่ยจะต้องทำงานไปพร้อมๆกันเวลาก่อนที่เราจะขึ้นสวิงเนี่ยขอให้เราขยับซ้ายขยับขวาให้รู้สึกว่า เท้าสองข้างสะดือคางทั้งหมดเนี่ย มัน balance กันอยู่นะคะนี่แหละค่ะจุด 4 จุดที่ถ้ามีคนถามว่าเอ้ยเวลาเราสวิงให้อยู่ใน balance เนี่ยเราต้องรู้สึกตรงไหนบ้างนะอ่ะก็ 4 จุดที่ว่า ทั้งขึ้นเนี่ยก็ยังรู้สึกได้ว่าเท้าสองข้างแน่น ช่วงสะดือช่วง core muscle ตรงกลางเนี่ยแน่นที่สะดือคางมั่นคงลงมาปะ ก็ยังรู้สึกว่าเท้าสองข้างสะดือและคางอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือ 4 จุด balance point ในวงสวิงทีนี้วันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงแบบฝึกหัด ที่การออกกำลังกายนะคะที่ทำง่ายๆเลยได้ที่บ้านเลย เพื่อที่จะฝึก balance ของเรานะคะ ถ้าใครที่เป็น beginner เนี่ยเริ่มแรกเลยแน่นอนถ้าพูดถึงการ balance ตัวเองเนี่ยเราจะต้องสามารถยืนได้บนขาเดียวไม่ว่าจะข้างไหนข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ขอให้สังเกตตัวเองด้วยว่าเอ๊ะเรามีข้างใดข้างหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ถนัดเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ต้อง train ข้างนั้นให้มันเข้ามาเท่ากันแข็งแรงเท่าๆกับอีกข้างหนึ่งท่าแรกนะคะที่จะเป็นการฝึก balance ก็เรียกว่า single leg hip circle นะคะ single leg ก็คือยืนบนขาเดียว hip ก็คือสะโพก circle นะคะ อันนี้ก็ได้หลายอย่างก็คือทั้ง balance แล้วก็ได้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวในช่วงของสะโพกช่วงเอวด้วย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ของวงสวิงนะคะเนี่ยดูทีวีก็ยืนไป แต่ว่าบางทีถ้าในช่วงแรกที่ฝึกเนี่ยอาจจะมองกระจกนิดนึง เพราะว่าจะได้ช่วยให้เรา balance ได้ง่ายขึ้น ถ้าใครที่ทำชำนาญแล้วก็ดูทีวีทำไปด้วยก็ได้นะคะสองข้างนะจะหมุนทั้งหมุน เข้าไปข้างหน้านะแล้วก็หมุนออกนะทั้งสองอย่างสองข้าง ข้างละ10ทีน่าจะดีนะคะท่าต่อไปนะคะก็ยังคงความ basic อยู่ แล้วก็ยังคงความเป็น single leg อยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกการ train เรื่อง balance เนี่ยมันต้องฝึกบนขาเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าสองขานี่มันก็ขยับไปขยับมาได้ใช่ไหมคะอ่ะ single leg shoulder raise นะคะก็ ยืนอ่ะเริ่มที่2ขา แล้วก็ถือดัมเบลขวดน้ำหรืออะไรก็ได้ที่มันจะรู้สึกว่าหนักนิดนึงนะคะไว้ มือที่ตรงข้ามกับขาที่จะก้าวออกไว้ข้างหน้านะคะเช่นอันนี้ถือไว้ที่มือขวาเราก็จะก้าว ขาซ้าย ลง ขึ้นพร้อมๆกันเลยนะคะขาขึ้นแขนขึ้นพร้อมๆกันแล้วทำช้าๆเพราะว่าถ้ายิ่งช้าเนี่ยเราจะได้ใช้ช่วงท้องเนี่ยในการ balance ตัวเองด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าท่าเดียวเนี่ยได้หลายส่วนเลยนะคะ มาด้านข้างก็เปลี่ยนเป็น ถือแขนซ้าย แล้วก็ยกเท้าขวา ยกขาขวา อันนี้ก็ถือว่า basic มากๆถ้าใคร advance หลับตาเลยนี่ ใคร advance ก็จะรู้สึกว่าจะยากขึ้นนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปเริ่มที่จะ warm แล้วเหนื่อยแล้วนะคะ อันนี้ยากนิดนึง single leg lunging นะคะ single leg เหมือนเดิม ปกติเราจะ lunge แบบนี้เนาะแต่ว่าถ้า lunge แบบนี้ก็ไม่ยากเพราะว่ามัน เท้าทั้งสองข้างแปะไว้ที่พื้นอย่างนี้ก็มันไม่ยากแต่เราจะทำให้มันยากด้วยกัน ไม่วางเท้าอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้คือ basic ขึ้น ลงโหดูซิเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย นะคะ ให้ลงมา ให้พอกับขวดน้ำนะคะถ้าลงมาแค่นี้ก็คือลงมาน้อยเกินไปถ้าใครที่ลงไปแตะพื้นเลยได้ยิ่งดีนะคะ ใคร advance ก็วางเป้าหมายขวดหรือขวดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นเหมือน นาฬิกาเลยนะคะเพราะว่ายิ่ง เรา เอี้ยวไปได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่ง จะทำให้เราฝึกมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เหนื่อยนะเนี่ย ท่าที่3มาจบที่ท่าสุดท้าย นี่จะเหนื่อยกว่าเดิม single leg side hops นะคะ ถ้าใครไปเร็วได้ยิ่งดี ท่านี้ก็จะคล้ายๆกับเวลาเราสวิงเนี่ยมันมีการต้อง ถ่ายน้ำหนักแล้วก็ถ่ายกลับมาเพราะฉะนั้น ถ้าขาเราแข็งแรง balance เราดี น่าจะ สวิงได้ดีก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ 4 แบบฝึกหัดง่ายๆในวันนี้ที่จะช่วยคุณฝึกเรื่องของการทรงตัวนะคะจริงๆแบบฝึกหัดง่ายๆแบบนี้มีมากมายเลยที่จะนำเสนอได้ก็ถ้าแฟนๆรายการ TeeOff ชอบอะไรแนวๆนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เดี๋ยวเราจัดให้ค่ะ
ช่วง He Said She Said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง